วัสครับวันนี้พบกับผมเช้าๆนะครับแชมป์เคซีเลสซิงนี่ไม่ได้มาทำนานไม่ค <c oughs> ่อยได้มีเวลาวันนี้ทำให้เพื่อนๆดูหน่อยวันนี้ติดตั้งอุปกรณ์แต่งของซีลนะฮะนอกสถานที่นะครับก็ะจะมีประตูโดด คลิกเซนเซอร์แล้วก็ซอฟังติดต่อเข้ามาว่าอยากจะให้ติดอุปกรณ์แต่งแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่สกลนครแต่ทีนี้ลูกค้ามีประชุมมีสัมมนา,าที่พัทยาก็เลยโทรมาขอให้ไปติดให้หน่อยได้ไหมส่วนค่าใช้จ,จ่ายให้คิดเป็นกิโลเลยใช่ไหมใช่ ให้คิดเป็นกิโลให้เลยแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจ่ายเองอยากได้แต่ว่าอยู่ไกลก็ต้องวิธีนี้แหละครับดีที่สุดก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเตรียมจะออกแล้วเหลืออยู่แค่อย่างเดียวคือพิสานทันสายก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะว่าออกนอกสถานที่กลัวว่าจะไปทํางานไม่สะดวกใช่ไม่รู้ว่าเฮียไปด้วยป่ะไม่รู้สโลวเฮียไปด้วยปะเนี่ยันเลยจะไปยังไงเราเต็มร้านเลยสิบกว่าคันวันนี้ไปให้หน่อยเดี๋ยวตามไปถ้าเสร็จโอ้ยพี่ตามไปด้วยตามไปยังข้าวไปเลยไปเลยไปเลยวันนี้แยกกันตี ครับ OK. นอกไปตีข้างนอกเลยเดี๋ยวกูเฝ้าฐานที่มันเองโอเคครับผมโอเคไหมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยได้ครับไปมาตรฐานก็เหมือนเดิมนะถึงเฮียจะไม่ไปเราก็มาตรฐานเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมไปเจอกันภรรยาเลย โอโฮบีดโฮเทลจอมเทียนพัทยาไปได้เลยลุยไม่ลงนะไม่ลงรอบมีจอ <laughs> นี่รายเดือนลนะิมิเต็ดนะสัญยาขาดถ่ายเหมือนเดิม <laughs> โอเคไปตามแมป,ปเลยแล้วกันแล้วถึงนน่นค่อยโทรหาดูค่ะ <laughs> ตรงที่ตัดรถเนี่ยครับลูกค้ายอยู่ตรงไหนครับพี่พี่แชมป์อันอันเยี่ยวมาเป็นกิโลนะพี่กดเยี่ยวมากไปไปหาไปหาห้องน้ำหมดพ,พี่แชมป์พี่สันเขาจะไม่กินอะไรก่อนเลยพี่เออขาเขาทำงานกลับหัวไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม รีบโอ้ยแต่กูก็รีบแต่กูหิวใช่พี่เรียกพี่สามมากินก่อนไหมอร่อยมาก <c oughs> ผักเลยเยี่ยมไปเลยใครอยากไินมัตาม,มาพัทยาเออพี่เรียกพี่สามมากินก่อนไหมไม่เอาปากเขาละน้มูก delicious mm -hmm. ஆஹ் பயம் உண்டு

อพี่แชมป์ในสุดก็เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยกับเจ้าพันนุนติวนอกสถานที่ขับรถก็ประมาณ2ชั่วโมงทางานก็ประมาณ6ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วขับลับอีก2ชั่วโมงย่าแอบไปเล่นน้ำเทะเลแม่งเลย <c oughs> เฮียไปได้มาด้วย <c oughs> หนีเที่ยวแล้วเนียแล้วมาดูไ้ว่าเป็นยังไง ครับผมกับเจ้าซิลนะฮะนอกสถานที่คันนี้นะก็มีประตูดู่อฟังพลกเซนเซอร์เรียบร้อยจบ1วันก็คือมาตั้งหล่เช้าออกจากร้าน9ก้าโมงถึงนี่ก็ประมาณ11บเอมงแล้วก็เริ่มทํากันเลยไปดูข้างหน้ากันเลยไล่ดูไล่ดูทีะอย่างเลยนะมาที่สอฟังก่อนครับตัวนี้นะครับอุ้ยต้องอีกทีนึงหรือก,กดทีเดียวมาครับสอบฟังนะนี่เหมือนไม่ได้ติดตั้งอะไรเลยไม่มีอะไรให้เห็นว่าติดสอฟังมาเลยครับวางเบา ดูลงไปเองเลิกพี่จะกดปึ้งปึ้งไม่มีไม่ต้องแล้วนี่มานี้เลยต่อตูดูด,ดอ่ะนี่เปิดยังไงครับน,นี่เปิดนะครับเนียน,น,นมาต่อด้วยนี่เลยครับคลิกเซนเซอร์คลิกเซนเซอร์น,อรนี่ปัับเตะง่ายเตะง่ายใช้ง่ายนี่เปิดน้ำกินได้เปิดน้ำลูกค้ากดปเปิอ หรือจะเตะปิดก็ได้หรืจะเตะปิดก็ได,ด,กได้กดปิดก็ได้ปุ่มนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม <S <S ก็ฝากด้วยครับเพจร้าน KC Racing Facebook Tiktok IG YouTube <S <S ของ KC Racing นะครับแล้วก็ขอ,ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับร้านจอดรถของโรงแรมโกโก่บีดจอมเทียนพัทยาวันนี้ผมก็ทีมงานก็ขอตัวกลับบ้านดีกว่าหรือจะแอบไปเล่นน้ำดีถ้าเสร็จไววันนี้อาจจะเล่นน้ำแล้วเนี่ยขอเฮียไม่มาด้วยแค่นิดนึงแล้วกันโอเควัสดีครับ เออเหมือนเขาจะลืมเราป่าพี่ยังไม่ได้กลับแล้ววันนี้อยู่นี่แหละมืออาวุธมาพี่จองห้องเลยโว้ยกาวจะเล่นน้ำอยู่นี่แล้วไม่ไปแล้วขอบคุณมากครับลูกค้าครับขอบคุณครับนิดนึงนิดนึงนพี่พี่ลืมว่าผมวะเน,นี้ You are, I wanna taste the